ญาติยาโยมพุทธบริษัททั้งหลายวันก่อนขึ้นต้นว่าวันบันทึกเป็นวันวันอังคารที่2 3พฤศจิกายน2514เป็นการบันทึกหนังสือเป็นวันที่สามแต่ว่าเพราะว่าไระได้หน่อยก็เลยมาเจอดีกันเข้าเพราะอะไรจะถือว่ารมค้างนะไม่ค้าง เต้พูดได้สร้างกำลังใจว่าเวลานี้ต่อไปเราจะไม่ก้มหัวให้แกคุณเลวเพราะว่าพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าไม่ได้วางไว้เพื่อให้คุณเลวเอาศัยแต่ถ้าคุณเลวมามีอำนาจเราก็จะก้มหัวให้ชั่วขณะหนึ่งเพื่ออยากจะรู้ว่าเขาอะไรเขาจะดีเห็นว่ายิ่งก้มหัวให้เท่าไรก็ยิ่งเลวมากเท่านั้น ต่อตันี้ไปเราจะก็จะเพยหัวขึ้นแล้วก็จะไม่ชว์ขึ้นแต่หัวข้างบนหัวข้างล่างคือหัวเขา่าแล้วก็หัวแม่เท้าก็จะชว์ขึ้นด้วยเพราะว่าพ่อไม่ได้ให้มาแต่หัวที่เรียกกันว่าศีรษะพ่อให้หัวเข่าแล้มันด้วยให้หัวแม่เท้ามาด้วยเป็นนั้นว่าต่อน,นี้ไปเราจะใช้ทั้งสามหัว ถ้าคนดีเราก็จะก้มหัวบนให้ถ้าคนไม่ดีเราก็จะยกหัวล่างขึ้นมาให้เป็นนั้นว่าหัวล่างคือหัวเข่ากับหัวไม่เท้าเรารู้แล้วเราทดลองมาแล้วทดสอบมาแล้ว40สปีเศษมาตอนหลังนี่เราลองทุกอย่างลองไหวลองเคารพแต่ว่าเราก็เจอกับคนเลว การครบคนเช่นใดย่อมเป็นเหมือนคนเช่นนั้นถ้าเราคือคบหาสมาคมกับคนเลวเราก็จะหลงต้องเลวไปด้วยตอนนี้ไปก็จะไม่คุยกันเรื่องการตอนบทตอนบทอาตมาเป็นพระบรรณอกคือเป็นพระอำเภอเสวัดบานลนคมอำเภอเสนนาจังหวัดพระนครศรียธุธยา การที่เขาจะบวชเป็นสมเด็จเป็นระครูเป็นเจ้าคุณเขาจะบวชกันยังไงแต่มาไม่ทราบเขาจะสอนกันแบบไหนไม่ทราบก็ยะขอ,อนำเอาปฏิบัติทาที่หลวงพ่อปานก่อนจะบวชหลวงพ่อปานให้ทํำยังไงแล้วเมื่อบวชแล้วทำยังไงจะตรงกับติยาสายของบรรดาคนเลวทั้งหลายได้อไม่แต่มาไม่รู้เอาแต่เพียงว่า ท่านสอนมาอย่างไงจะกล่าวโดยย่อแต่หนังสือเขียนไว้ว่าอย่างไงบ้างยังไม่ทราบเพราะว่าหนังสือนี่เขาพิมพ์แล้วก็ไม่เคยได้อ่านอลองอ่านต่อไปตามหนังสือว่าวันนี้ตรงกับวันคารที่3พฤศจิกายน2514เป็นวันที่3ของการบันทึกความทรงจำการเขียนกำหนดแน่นอนไม่ได้เพราะว่าถ้าว่างก็เขียน สบายใจก็เขียนถ้าไม่ว่างและสบายใจก็ไม่เขียนเพราะไม่มีใครเป็นเทวดามาบังคับ <c oughs> สุดแล้วแต่รมคนลุงตาแก่คนหนึ่งการเขียนนี้ก็ตั้งใจจะเขียนไม่มากนะักเพราะหนังสือหนาถ้าหนังสือหนามากท่านอ่านนานจบคนก็ขี้เกียจอ่านแในบริการนี้สองก็เปบเืองเงิน คนออกสตังค่าพิมพ์ถ้าเขียนยาวไปก็ได้ประโยชน์น้อยเพราะไม่ใช่นัาสือไม่ใช่นัาสือสอนวิชาร่ำรวยและก็ไม่ใช่หนังสือบอกหวยบอกโปเขียนไปก็ไรประโยชน์จะเขียนเท่าที่พอใจนะเาเวลาเขียนน่ไม่มากแต่เวลาพูดมันไม่ใช่จะมากไปหน่อยนะ แต่ก็มันน่าจะมากวันนี้เราจะฟัดกันในตอนนี้มันจะตายอยู่แล้วนี่ถ้าอย่าตายก็ต้องตายอย่างหมาคือเราไม่ตายกันอย่างคนเราเรียกว่าไอ้หมานะถ้ามันจนกรอกมันสู้ได้ทุกประตูเวลาเนี่ยแต่มาตกอยู่ในสภาพของหมาจนกรอกเพราะว่าอารัชีทั้งหลายล้อมกรอบใกล้เข้ามาและมีปริมาณมากขึ้น ก็จะต้องสู้แล้วก็ดูที่ว่าพระที่เป็นรัชชีคือมีความดีในพุทธศาสนาเห็นว่าบรรดารัชชีพวกนี้คมเพงหนู่นตาองค์หนึ่งแล้วท่านจะมีความรู้สึกไปยังไงถ้าบรรดาพวกท่านนั้นหลายเฉยมีขันติอยู่ก็เลิกเคารพกันเลยเอาตมาก็จะขอประกาศคณะข้อาตมาขึ้นมาเป็นพุทธนิกาย ไม่ขิงกับนิกายใดๆที่เกาะกินพระพุทธศาสนาโดยเอาเปรียบพระพุทธเจ้าว่ากันไปอย่ามาสอบสวนกันนะถูกดา่ารู้ก็รู้เห็นก็เห็นอย่าทำท่าไปไม่รู้นะทุกท่านทุกชัน้นทุกระดับรู้หมดว่าอะไรมันมีอยู่ที่ไหนพบหมดรู้กันหมดอย่ามานั่งถามกันนะให้ทำงานกันไปเลยอย่ามานั่งถาม ทำหูเป็นนาตาไปไร่ไม่รู้ก็แสดงหูหนวกตาบอดและไม่มีกําลังใจรับสัมผัสเมื่อคุยตามหนังสือต่อไปว่าวันนี้จะเขียนเรื่องของเขตผ้ากาสาวพัดอ๋อเอาระดูในโยมนะเวลาที่บวชน,นอาจารย์นั้นสอนยังไงแล้วก็พระที่โยมเห็นเป็นยังไงอา้าวว่ากันไป นี่เป็นเรื่องของพระบรรน,นอกเป็นลุงตาองค์หนึ่งคือลวงพ่อปานวัดบ้านอมโคเวลานั้นท่านก็ไม่มียศถาบรรดาศักดิ์อะไรของท่านก็เป็นพระลุงตาเองคนอื่นไม่จักขเขาเรียกลุงตาคนที่ก็มีความเคารพหน่อยขเขาก็เรียกลุงพ่ออาแต่มาก็เป็นคนบรรน,นอกครูบาจานาร์ก็เป็นคนบรรน,นอกนี่ ีนดูพระบรรณอกสมัยนั้นเขาบวชกันเขาทำยังไงก่อนย้อนนิดว่าวันนี้จะเขียนเรื่องการเข้าขี่กาสาวพัดคือการเข้าบวชท่านผู้มีอาจารย์จงทราบเจตนาในการบวชของฉันซสก่อนแน่ท่านผู้อา่านนะไม่ใช่อาจารย์ผิดไปว่าท่านผู้อ่านจงมีเจิทราบเจตนาในการบวชของฉันเียก่อน คนอื่นนี่เขาจะบวชเขามีเจตนาอย่างไรฉันไม่ทราบแต่ว่าฉันบวชฉันมีเจตนาอย่างนี้คือคำว่าฉันเนี่ยคือสี่เตื้อด้วยกันคือไอลิงดำไอลิงเล็กไอลิงขาวและก็ไอลิงเผือกไอลิงเผือกเนะี่ยมันมันศึกซะมนหนึ่งพรรษาณเวลานี้บวชเข้าป่าไปแล้วเป็นอันว่าสีล่ลิงเข้าเขตพุทธศาสนา ก็น่าจะเรียกกันว่าสี่สัตว์เดรัจฉานเข้าเขตพระพุทธศาสนาจะลืมนะบรรดารชีทั้งหลายนะสี่ตัวนี้อดีตเป็นสัตว์เดรัจฉานเวลาไอหมาเนะี่ยเวลาตีมันหนักๆเข้าเวลาตีที่แรกๆดุม,มั่งดา่าม,มั่งตีมั่งอาจจะเฉยถ้ามันเจ็บเกินไปแต่มันกัดไม่เลือกนะแล้วว่ากัดก็หมายถึงชีวิตกันเลย เพราะว่าศัตรูท่าไรมากเก็บไว้ก็เสียศักดิ์ศรีแล้วก็อย่าสร้างความระยำอป,ปรีเกิดกับประเทศชาติและศาสนาอาจารไว้ทำไมเวลานี้มีมากเหลือเกินมีหนักทั้งหนังสือทั้งวิทยุทั้งข่าวสารทั้งปากอะไรต่ออะไรความจริงก็ไม่ได้โกรธส่วนตัวไม่โกรธแต่เสียดายพระพุทธศาสนาเสียดายเอกราชของประเทศชาติ ว่าคนระยำพวกนี้เป็นการบ่อนทำลายทั้งชาติทั้งศาสนาระบบพระมหากษัตริย์แต่หากว่าพวกเลวเลพวกนี้ถ้าเป็นพระราชาคณนะไม่ทราบว่าใครเป็นและไม่เป็นเขาไม่ได้บอกว่าเขาเป็นยักษคนเวลาเขาจะพูดเขาบอกพี่โคนั่นพี่โคนี่อะไรเขาก็ไม่รู้แต่หากว่าเขาเป็นพระราชาคณนะก็เสียพระเจ้าแผ่นดิน้วยพระเจ้าดินตั้งเห็นไหมทำลายพระมหากษัตริย์ ถ้าเขาทําไม่ดีในะพุทธศาสนาให้เจ้าบ้านหลงผิดพระศาสนาก็พังไปด้วยและในเมื่อทําไม่ดีขึ้นมาก่กอกระวดขึ้นมาที่คนช่วยเห็นก็ดีคนก็แยกกันออกเป็นสองพวกสามพวกแตกความสามัคคีนี่ใช่ก็สลายบรรดารลงพ่อทั้งหลายที่ถาวายกล่าวนามมาแล้วแล้วก็ท่านที่ไม่กล่าวนามอีกเยอะเป็นร้อยที่ดีเนะี่ย เวลานี้ออกโรงกันมั่งหรืยังมาออกไม่ไหวก็โลกสิททุกหาที่ดีนะปล่อยออกโรงกันมาสะบ้างเพราะอะไรมาช่วยกันรักษาชาติศาส,สนาและศักดิ์ศรีพระมหากษัตริย์ทั้งนี้เพื่อปวงชนชาวไทยทั้งชาติจะได้มีความสุขและมีความเข้าใจถูกมีความเข้าใจดี ลอยให้คนได้ยำอัปรีที่มีอำนาจอยู่เวลานี้นยะมันจะเกิดประโยชน์ท่านเห็นกับเขาด้วยไหมหากว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นและมีอะไรมันกระทบกระท่านกับผมและท่านก็ยังเฉยผมก็เยาว,วางความเคารพในบรรดาผู้ท่านเสียหมดด้วยโดยจะแยกตัวออกมาเป็นพุทธนิกาย เอ้าวันนี้ใครว่าเป็นสัตัิฉานก็เป็นใครก็ไม่ได้ว่ากับประกาศตัวแล้วเป็นสัตัิฉานหมามันเห่าไม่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 เหลือทีเอ้าว่ากันตอนไหนล่ะมาลืมไปอีกแล้วอ้าวแล้วกันเอาตอนนี้ก็เลยกันว่าแต่ฉันบวชฉันก็มีเจตนาอย่างนี้คือหนึ่งไม่บวชตามประเพณีพอครบอายุก็บวชอย่างเขาไม่เอา นี่สี่ตัวนะสี่ลิงสี่สัตว์ติรชนันเขาต่างใจวันหนึ่งเราจะไม่บวชตามประเพณีไอ้บวชตามประเพณีนะมันบวชเป็นสัตว์นรกอย่างเจ้าคุณนรกองค์นั้นแล้วก่อนที่จะบวชฉันก็อยากจะหาอาจารย์ต่อวิชาให้ฉันต่อวิชาอะไรก็ไปได้แต่นรกอย่างเดียว แล้วก็ลงไปในเขตนรกกวมาแดแต่วันั่งจ้ออยู่มันยอดเขาแกต้องการดูนรกคุ้มไหนลุงก็เรียกนรกมาอ,อไอแบบนี้ก็าอาว่าบ้าก็ตามใจเอาน่าความเป็นทิพย์ศึกษากันไว้สมังนะพระนะอาทิศีนสิกขาอาทิจิตสิกขาอาทิปัญญาสิกขาจำไว้คนที่ปากหมา ที่ต่อต้านการกระทําดีของคนเห็นว่าคนที่เขาปฏิบัติไปสวรรค์ได้ไปพรหมได้ไปนรกได้ไปเปรตได้ไปสุรกายได้ต่อต้านว่าไม่มีจริงดแสดงว่าเจ้าคนนั้นไม่ได้เคารพในพระพุทธเจ้าบวชเข้ามาเพื่อทำลายาศาสนาลืมหลักสูตรสุขวิปัสสโกเตวิโชชะละพิญโยปฏิสัมิทัปโตเสียแล้วหรือ อ่านดูม้่งแล้วเปล่าก่อนที่จะเป็นครูบายจายนเขาอ่านมั่ง้วเปล่าก่อนที่จะเป็นครูเขาเนี่ยควรจะอ่านให้เข้าใจสะบ้างไม่ใช่หลับหูหลับตาทําได้ยังไงก็สอนเงืนแบบนั้นอย่างอื่นมันไม่มีดูตาราแบบนี้พอเรียนนักทาโทก็รู้เรื่องแล้วนี่พวกครูนะแต่นั้นอ่านก็พบไม่ตรงเรียนเป็นนั้นว่าเจ้าต้องการต่อวิชาคืออยากจะลงไปในขุมนรก จะไปในแดนเปรตจะไปดูสุรกายดูสัมบเวสีดูภูมิทิวดาดูรุกขทิวดาดูอากาศเทวดาทุกชั้นอยากจะดูพรหมทุกชั้นแม้แต่รูปพพรหมและก็อยากจะรู้สภาวะพนิพันธ์นี่ต้องการต่อวิชานี้เพราะว่าปกติฉันเที่ยวได้นรกแต่ก็ไปเขีแดนนรกกับ ในแดนนรกลงไปไปปสระไม่ได้ยังเข้าเคแต่รกจริงก็ไม่ได้ตามสือเมื่อกี้ต่อจากสีเมื่อไปถึงชายแดงก็ต้องนั่งจ้องคอยท่านลงุงอย่าเจนอะไรก็ต้องนึกให้ภาพนั้นมาปรากฏที่นณะแต่ความจริงมันก็ดีไม่เหนื่อยแต่ตอนนั้นมีโง่อย่าจะไปมันก็เป็นอย่างน,นี้มาสิบปีเสร็เรื่องของคนที่มีตัณหาบังคับสันดาน มันก็มีคำว่าพอที่ไหนนี่ว่าตัวเองนะเวลานี้ท่านกำลังฟังสัตติเดชานคือลิงพูดแต่ว่าไม่เป็นลิงอย่างเดียวบางจังหวะเป็นหมาด้วยหมาตัวนี้เวลานี้เหา่าแต่ก็เห่ากำลังพร้อมที่จะกัดสัตติเดชานที่มันเป็นศัตรูกับชาติศาส,สนาพระมหากษัตริย์ ในเมื่อมันแก่แล้วตอนหนุ่มเราสังหารคนเลวได้เวลานี้แก่เราก็ต้องสังหารคนทําลายพระศาสนาได้แต่ว่าการสังหารนี่เราจะไม่ใช่อาวุธแต่อวุธที่จะสังหารเนี่ยไม่ใช่อาวุธที่ฆ่ากันแต่ก็จะสังหารให้โดยการให้คนเข้าใจความเป็นจริงว่าพระที่จะบวชเข้ามาจริงๆเนี่ยเขาใช้อะไรกัน เขาบวชเข้ามาทําไมตามที่ภาษารีบทชท่านบอกว่าพระที่บวชเข้ามาแล้วต้องบวชเพื่อความดับไม่มีเชื้อไม่มีเชื้อความรักในเพศไม่มีเชื้อในความโลภไม่มีเชื้อในความโกรธไม่มีเชื้อในความหลงไม่มีเชื้อในโลกธรรมคือไม่เมาในลาบและก็ไม่เสียใจมันลาบสลายตัวไปไม่มีความปรารถนาในยศธาบรรดาักา์ ถ้าบังเอิญท่านจะปราทนานจะถวายยศถาบรรดาศักมื่อยยศศัก์ส,กสลายไปก็ไม่หนักใจและไม่บ้ายศคือไม่เมาในกามสุขไม่เสียใจในทุกเกิดขึ้นไม่สะเทือนใจเมื่อคำนินทามาถึงไม่ดีใจเมื่อสรรเสริญมาถึงนี่เรื่องย่อของพระเขามาีธรรมนีอยางย่อนะไม่ใช่ยางพิสดารถ้ายางย่อนี้ยังไม่มีเขาไม่เรียกว่าพระเขาเรียกว่าอารัชี รัศีเปรันนาด้านไม่มีความอายอายตรงไหนพระเขาอายคือหีริอายความชั่วโอตะปะเกรงกลัวผลความชั่วไม่มัวเมายินราบยศสันเสริญสุขนี่พระพระญาติโยมควรไหว้ถ้าปฏิบัติไม่ได้อย่างนี้ไม่ควรไหว้แล้วก็ไม่ควรให้อะไรกินเลย อย่าไปน,นึกว่าช่วยเช่างชีดีทั้งสองเรามาช่วยกันจนโลงชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ให้อยู่ร่วมให้ทรงตัวอยู่ร่วมพวกนี้เป็นการทำลายสามัคคีทําคนให้แตกแยกเป็นพักเป็นพวกเอาละตอนนี้แต่ใครแหลมเข้ามานับตนบัตินี้เป็นต้นไปล่อก,กันให้มันหุยเฮี้ยนไปข้างหนึ่งคือไม่ใช่โยนะล่อก,กันให้มันเฮี้ยนไปข้างหนึ่งดูกันมานานแล้ว เอ้าเลยนังสืออีกแล้วนังสือมันหายอยีกนะเานาเจอไหนด่ะเ, <c oughs> เป็นนั้นว่าเรื่องของคนที่มีตัณหาอย่างเจ้าลิงสี่ตัวใครจะบังคับฟันดาลมันว่ามันดีได้ไอ้คำว่าพอมันจะมีที่ไหนมันไปได้แค่เขียดนรกมันก็อยากจะลงนรกอยาจะรูเจงเปตสุรกายสติไรฉัน สัมภเวสีภุมธเทวดารุขเทวดาภุมตเทวดาที่เจ้าตัวระยำคนหนึ่งเนเขาว่าไม่มีเทวดาไม่มีนี่พระพุทธเจ้าทนว่ามีนะเบิกหูเบิกตาดูกันซะมั่งนะต่อไปอ่านหนังสือเห็นได้เนเห็นเราเห็นได้เรารู้ได้แล้วก็มีความพอใจเมื่อไร ว่านารกเห็นได้รู้ได้แต่มันก็ไม่พอใจเพราะมันมีตัณหาตอนนั้นนะอยากจะลงไปทอานารกตัวตนเองก็ไม่กล้าไปเพราะว่าท่านลุงท่านสั่งไม่ว่าจงอย่าไปนะไม่ท่านไม่ให้ไปท่านห้ามไว้ความดีเขาท่านลุงนี่ฉันก็ลืมไม่ได้ฉันมีธุระไปกวนท่านทุกวันไปทุกวันเพราะท่านยายชอบฟังเรื่องคนลงนรก เวลานี้มันน่าจะลงไปตรวจว่าสัตว์นรกตนใดบ้างที่มีมายุมันชีวิตอยู่ในเมืองมนุษย์แหมมันน่าจะเขียนสักเล่มมันดีไหมดีไหมท่นานญาิโยญบุฟังอยากจะเขียนว่าคนที่อยู่ในเมืองมนุษย์นี่ยแต่มีลีลาเป็นสัตว์นรกมีบัญชีอยู่ในเมืองนรกมันมีใครมั่งมันน่าจะเขียนสักเล่มนะ่ะ เป็นนั้นว่าต่อไปแล้ก็ชอบถามว่าเขาว่าทําบาปอะไรจรึงลงนรกแล้วก็ถามต่อไปว่าเราจะช่วยเขาได้โดยการทําบุญอะไรนี่เวลานั้นดิงขาวพระนา euh, พระมุคคลาท่านอยู่บ้างพระมารายัยลเขาสวดพระมารายัยก็อยากจะเป็นอย่างนั้นฉันก็เลยต้องกลายเป็นพระมารายัยลอยไปลอยมาแล้วหว่างน,นรกกับมนุษย์เป็นกิจประจําวัน ท่านยายเมื่อทราบว่าใครลงนรกได้ขาวพว้นั้นอยู่ไม่ไกลท่านก็มักจะไปสอบถามญาติของคนที่ลงนรกว่าเมื่อก่อนตายคนนี้ตายชอบทำบาปอย่านี้เคยทราบมาหรือเปล่าเมื่อเจอภาพรับว่าเคยทำท่านก็จัดแจงทำบุญทำกุศลส,สงเคราะห์ทันทีเลียตัวท่านเองก็เกาะหลวงพ่อปานแจ เรียนเบื้องกมาฐานและร่วมบำเพ็ญกุศลเป็นประจำท่านหายใจเป็นหลวพปานทุกวันอะไรอะไรท่านก็ว่าหลวงพ่อปานบอกท่านมาเอาท่านก็โฆษณาหลวงพ่อปานเราก็เอาท่านทำตามทุกอย่างมีอย่างเดียวที่หลวงพ่อปานไม่บอกท่านที่หลวงพ่อปานไม่บอกแต่ว่าท่านก็ทำคือมา อ่านหนังสือนี่มันเรียบร้อยจริงนะแต่ว่าตอนพูดในไม่ค่อยเรียบร้อยเพราะมันโดนไอ้โพดายำนี่หล่อเธอช้ำช้ำนี่เรื่องส่วนตัวไม่โกรธแต่ว่าเรื่องศาสนาชาติาศาสนาพระมหากษัตริย์ไม่ยอมบอกกันไว้เส้นด้วยนะว่าใครเข้ามาที่วัดเนี่ยวัดท่าสงยายชงงวงเข้ามานะ่ะ ไม่เคยเห็นว่างงสูงดูอย่างเดียวคือศีลสมาธิปัญญาและก็ดูจริยาที่ปฏิบัติมาว่าควรจะรับแบบไหนเจยนอ่าบางท่านมาไม่มีเสือให้นั่งมาอย่างไรถ้าแบกยศขึ้นมาแล้วก็เสร็จมีโยมคนหนึ่งพาพระองค์หนึ่งมาบอกว่าท่านไปอยู่ที่เมืองนอกมา ได้ปณิญามาจากเมืองนอกเวลานี้ท่านเป็นพระครูแล้วยมคนจะคิดว่าไอ้วัดนี้เนี่ยเขาเมาพระครูแล้วองคนั่นก็ดูท่าว่าดูท่าว่าท่านก็ไม่มีอะไรนะครับท่านก็คงจะนึกว่าเป็นพระครูมันโก้ไอ้พระบรรน,นอกคงจะชอบพระครูแลวเกรงพระครูแค่เปล่ายิ่งารงานยศเสร็จไม่จัดที่ให้นั่งเลย ก็บอกว่านิมนต์นั่งตามสบายตรงไหนก็ได้ที่นี่มันวัดพระนั่งได้นี่อย่าลืมนะเขาทำกันเงี้ยก็อย่าเอาพระครูอยเอายศมานีมาก็มากันอย่างเป็นพระไอ้นั่นมันโลกธรรมที่พระพุทธเจ้าให้วางทิ้งทำไมจะแบกกันไปแบกกันมาโยมก็เธอทูนนบโถเอ้ยมันมีอะไรกันนักหนานะ ้ยศถาบมันดาศักย์เนี่ยเวลาเนี่ยไม่ได้เห็นว่ามันดีเลยมันดูคนท่าน,นมันด้ดูยศด,ดูว่าศีลสมบูรณ์ไหมสมาธิมีฌานสมาบัติไหมวิปัสสนาญาณตัดสัญญาณได้เท่าไรเขาดูก็ตรงนี้จะไปแบกเอายศไปอวดเขาเมื่อแบบพวกกิงกาได้ทองนะไม่ได้เกิดประโยชน์ ใครจะเคารพไงก็เชิญแต่ที่นี่ไม่เกี่ยวเอาคุยไปคือสิ่งที่หลวงพ่อปานไม่ได้บอกท่ทานเราทำคือเรื่องลูกและเรื่องหลานเจ้าชูนี่นี่ตอนนี้มาเจอดีเข้าแล้วแล้วตอนเรื่องลูกและเรื่องหลานเจ้าชูคือท่านนาและก็ท่านหลานนะท่านนาสองคนแล้วก็ท่านหลานอีกหนึ่งคน น้าสองคนนะี่คือนาอาตอมาร้านหนึ่งคนก็คืออาตมาถ้าสองคนนี่เขียนไว่อย่างดีนะไม่น่าจะเขียนแบบนี้เลยว่าเป็นคนมีเมตตาสูงสงเคราะห์สาวเรื่อยตลอดมาเอ๊ะก็ความจริงกะนาเห็นใจเขานะเขาก็เดือดร้อนนะคือพยายามหาเมียมาฝากแม่ไม่รู้ว่ากี่คนนี่นาเนะนี่ยนาด้วย ท่นนานน้าเนี่ยหาเมียมาฝากแมโ่โอ้เยอะจริงๆบางทีเอาเมียมาเด็กๆบอกอ้อยกินยังไม่เป็นอายุทิบสามทิบสี่แม่ผัวต้องปอกอ้อยอยให้กินเดียเด๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาไมารู้แม่คนก็ชอบจริงๆท่านสวยหน้าท่านสวยและมีลีลาดีเมื่อท่านนำมาท่านก็รับประคับประคองให้เสมอไม่ว่า ถ้าลูกนำลูกสะพายมาให้จะเป็นหน้าไหนก็ตามช่างท่านตีว่าท่านเป็นลูกผู้หญิงเหมือนกันเมื่อนำมาแล้วท่านก็รับประคับประครองแบบเป็นลูกลูกงั้นลูกนี้ไม่เคยแสดง,างอาการังเกียจจะมีฐานะเป็นชั้นใดท้าไม่กิดท่านคิดอย่างเดียวเขาเป็นคนท่านก็น,นึกว่าถ้าว่าท่านโดนแบบนี้บ้างถ้าทางบ้านไม่ต้อนรับท่านจะทำเอาท่านจะทำแบบไหนท่านก็ไม่สบาย เป็นอะไบางรายนะั่นีเ่เอาพูดซ้ำไปแล้วยังเป็นเด็กแม่ผัวต้องปอกอ้อยให้ลูกสะพ้ายกินก็มีก็เมื่อท่านสั่งให้ลูกสะพ้ายปอกอ้อยให้ทานกินคนลูกสะพ้ายเกิดปอกอ้อยไม่เป็นมันเด็กจัดภาระก,การปอกอ้อยก็เลยต้องเป็นภาระของแม่ผัวเมื่อมีสาวน้อยแล้วก็สาวมากมาบ้านมาถาม มาถามหาท่านนาหรือว่าถามหาเจ้าเล็กท่านกามาจะออกปากบอกว่าเจ้าสองคนหมายถึงว่านาน้าน่ะสองคนนะหรือว่าเจ้าเล็กมันไปทําอะไรเองบ้างถ้ามันไปทําอะไรขึ้นมานั่นหมายถึงว่ามีคันเองบอกแม่นะลูกบอกแม่นะทำไมเองท่านลงลูกบอกแม่นะแม่จะรับภาระเอง แล้วท่านแกนรากาศเป็นกฎของท่านขึ้นมาว่าเจ้าสองคนคือเจ้านาสองและก็เจ้าหลานหนึ่งเจ้าสามคนนี้ชอบเป็นคนเจ้าชูถ้ามีใครเข้ามาแจ้งว่าพวกเองสามคนเนี่ยไปทําให้เขาตั้งท้องขึ้นมาไรฉันจะรับทันทีโดยที่พวกเจ้าจะค้านไม่ได้นี่เป็นกฎของท่านยายโอ้โหกฎเจ๋ว ดีสบายสบายโกแล้วท่านก็ทำจริงตามที่ท่านพูดเมื่อมีใครมาแจ้งว่าท่านนะาย่องไปทำให้แกมีลูกท่านก็ไม่ยอมสอบสวนเลยท่านรับทันทีเอาสิไม่แล้เมื่อท่านนากลับมาจากทำงานนี่เป็นข้าราชการในกันทั้งหมดนะก็สอบถามท่านน,านก็ปรากฏว่าท่านน,านก็ดีจริงๆเอา้า เมื่อไปทำเาขาอ้วนกันมาท่านก็รับไอ้วิตามินที่จ่ายกับให้อ้วนเนี่ยคือผมเองก็รับรับทุกรายเหมือนกันเป็นว่าจำเลยทำอ่าเป็นว่าจำเลยทำเป็นปกติเมื่อศาลร,รับฟ้องก็ไม่ต้องสอบสวนจำเลยที่มันจริงทุกรายเขาฟ้องที่ายจริงทุกรายสำหรับรายการของเจ้าเล็กคือเจ้าจอมสุขสน อันนี้ก็จอมมันลูกหลานนะแต่ถ้าว่ามียายวิเศษไม่ต้องกินไม่ต้องถาไม่ต้องรักษาก็ไม่มีใครมีลูกยานี่ผลดมันขึ้นมาเองอะทำไม่ขึ้นมาเองท่านยายก็เลยไม่ต้องแบกภาระการรับลูกสะพ้ยเป็นสาธารณะเหมือนเป็นสาธารณะนะ อันนี้หลวงพ่อปานท่านไม่ได้สั่งไม่ได้สอนมาแต่ว่าท่านทำของท่านเองเพราะว่าท่านมีเมตตาคือพระมีหารสีแล้วก็เว้นอกติเมื่อท่านอาจารย์ทราบปฏิปทาเข้าก็ชมเชยเป็นการใหญ่ท่านก็เลยทำใหญ่หลวงพ่อปานชมใหญ่ท่านใหญ่ก็ทำใหญ่รับดัก ประกาศไอ้เจ้าเล็กนี่ก็เหมือนกันนเองไปทําใครเขาเทามาเขารายงานมาอะรใหญ่รับมานั้นแม่ก็ประกาศด้วยเอา้าทาแม่ทังยายชอบรับรู้สะพ้ายและสะพายเราก็หามันใหญ่มันก็หมดเรื่องแต่เงก็บอกว่าที่ท่านทํำนะท่านเห็นใจลูกผู้หญิงด้วยกันไม่ใช่ประสงค์ชื่อเสียงได้ความดีความเด่นอะไรแม่โยมอ๋ย วันนี้นึกว่าจะเอาเรียบร้อยทุกอย่างมันก็เรียบดีแล้วเรียบเหมาะกับสมัยเรียบเหมาะกับที่พระที่เขาทรงศัก์บางท่านออกสถานีวิทยุว่าปฏิบัติทาที่หลวงพ่อปานสอนนะถ้าพระสีอานลงมาแล้วก็ท่านไม่เรียนไอ้นี่ถ้าคนไม่บ้าเขาไม่พูดงั้นนะพระสีอานนะท่านจบพุทธภูมิแล้วเหลือี่ตรัสเ,เป็นพระพุทธเจา้า นี่คนบ้าเลวมันพูดอย่างนั้นไปคนนี้เห็นเพียิยวรรดาเป็น,ปนโอเป็นโอภาษนี่ไม่ได้รู้กอไม่ได้รู้ขอเลยมันเหมาะกับวิสัยดีไหมลีลาการออกเสียงไม่เหมือนหนังสือเอากันจริงๆนะนี่เอากันจริงๆนะไม่ว่าหน้าไหนถ้าผิดธรรมผิดวิน,นัยขาดศีลสมาธิปัญญาอะไรได้รู้ดีกันนะตอนนี้ เอากันให้มันแน่เพื่อทรงชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ให้ทรงอยู่ไอ้พวกนี้มันทําลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และก็ทําลายคนไทยทังชาติอรัรมันดาญาโยมพุทธบริษัทพูดกันพอหอมปากหอมคอนะถ้าเวลาเจอหน้ากันจะสวยกว่าน,นี้อีกวันนี้หมดเวลาแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนาะมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีเดวันดาท่านพุทธศาสนชนผู้รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์โปรงชนชาวไทยแต่บุคคลผู้ใดผู้หวังทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์โะพงชนชาวไทยขอท่านผู้นั้นจงมีความสุขใหญ่ในโลกันหรืออเวจีมหานรกสวัสดี